สวัสดีครับ เจอกับผมพี่สิงห์บอลเต็งครับนะ มีสองคู่บอลเต็งมาให้นะครับ ฝากช่องทางนะครับ มีบอลสดให้ดูทุกคู่ทุกลีกทุกแมตช์นะครับ แล้วก็แถมเสื้อแถมหมวกนะครับ แบบหมวกเท่ๆแบบนี้ แล้วก็เสื้อฟุตบอลนะครับหนึ่งชุดแถมให้กับสมาชิกที่มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรา แอดไลน์มาได้เลยครับ ที่หน้าโปรไฟล์ของผม คู่แรกครับ เอซีมิลานนะครับ เปิดบ้านต้อนรับทางด้านของซาเลนิต้านะครับ คู่นี้นะครับ เอซีมิลานฟันธงเลยครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านมีข้อมูลอยู่ในหัวอยู่แล้วนะครับ ไปอ่านข้อมูลมาอยู่แล้ว ผมไม่ต้องพูดเยอะเรื่องข้อมูลนะครับ มาฟันธงให้อย่างเดียว เพราะว่าผมไปศึกษาแล้วก็ไปติดตามข้อมูลมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ฟันธงไปทาง เอซีมิลานครับ แต่น่าเสียดายนะครับ ทางของชาลาตันนะครับ บาดเจ็บยังไม่ได้ลงนะ ชาลาตันของ เอซีมิลานยังไม่ได้ลงนะ คู่ตัวนี้ตัวร้ายนะครับนะ ยังไม่ได้ลง แต่ก็ฟันธงไปได้ทางด้านของ เอซีมิลานนะครับ คู่ต่อไปครับ คิโลนานะครับ เจอกับทางด้านแอตเลติโกมาดริดนะครับ คู่นี้ไม่ต้องพูดเยอะ ชื่อเสียงชื่อชั้นมาก่อนอยู่แล้วนะครับ แอตเลติโกมาดริดไปเยือนทางด้านของคิโลนาฟันธงไปทางแอตเลติโกมาดริดนะครับ แต่คู่แรกนะครับ เอ ซี นะ น่าจะชนะแค่ หนึ่งศูนย์ หรือ สองหนึ่ง นะครับ เพราะว่าเขาเจอกันมาเนี่ยเขาชนะสองครั้งแต่ว่า บอลมันค่อนข้างสูสีนะครับของ เอซี มิลานกับทางด้านซาเลนตินานิต้านะครับ โอ้พูดผิดๆถูกๆนะครับนะ เอาเป็นว่าสองคู่ครับฟันธงไปทาง เอซี มิลานนะครับ กับทางด้านของแอตเลติโกมาดริดทีมเยือนสำหรับค่ำคืนนี้นะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าไว้เจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ